ขี่รถเล่นไปเรื่อย
โอ้นี่ถนนโล่งมากเลยครับผมวันนี้ 24 มีนา 2563 ดูถนนครับผม เราอยู่ในช่วงโควิดระบาดนะครับ เอาวิดีโอมาดูอีกสัก 10-20 ปี อาจจะเอ๊ะทำไมวันนี้ทำไมมันถึงโล่งนะ
โควิดอาจจะเหมือนไข้หวัดธรรมดาก็ได้ต่อไปเป็นเรื่องขำเลยเฮ้ยทำไมคนมันกลัว ไข้หวัด
คืออยากจะบอกว่าโควิดตอนนี้สำหรับประเทศไทยก็คือเหมือนยังไม่มียารักษา ถ้าเป็นนี่ก็ครึ่งๆอ่ะ อาจจะเสียชีวิตได้ถ้าดูแลสุขภาพไม่ดี คนที่แข็งแรงก็เป็นง่ายแล้วมันติดง่ายด้วย
อืม
นี่เลยเป็นสาเหตุที่เขาให้คนหยุดอยู่บ้านกันนะครับผมหยุดอยู่บ้านแล้วก็ให้ออกมาธุระข้างนอกน้อยๆแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยใกล้ที่จะปิดแบบจริงจังแล้ว แต่นี่ตอนนี้อยู่ปทุมก็ มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ รอบนอกมันคนป่วยมันน้อยกว่า นี่เราให้ดูบรรยากาศ ปกติรถมันจะแน่นมาก วันนี้มันเหลือสักน้อย
วันนี้ถือว่าน้อย เบาบาง
ตรงนี้ทำไมมันแบบ ติดเนี่ยใครชนกันหรือเปล่าเนี่ย
หรือคนมันจะแห่ออกข้างนอกเมืองกันวะ
โอ้ยนี่เจ้านี้ยังขยันด้วยให้เอาท่อประปา ไปทำงาน
เออ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เอาระบบประปาตอนนี้มันทำงานดีเดี๋ยวมึงใครท่อเสียก็ต้องรีบใช้มันต้องเป็นการล้างไง
ช่วงนี้เป็นช่วง
ซักล้างทั้งหลายเออใช่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเคลียร์ลิง
clearing นะ clearing นะ
ก็จะขายดีหน่อย แล้วตกแต่งบ้านอย่างดี ก็จะแสง
ชอบสเกลนะแทงน้ำยักษ์นะ
อืม
โอ้ยมอไซค์มาเยอะอย่างไร เมื่อกี้มีป้ายใหญ่ๆเขาบอกว่าให้ห้ามวิ่งในนี้นะมีถึงตายบ่อยโอ้แม่งมอไซค์
อะไรอะ อะไรตายบ่อย
เมื่อกี้เขาแปะป้ายบนสะพานลอย ห้ามวิ่งในเลนเอ๊ะเขาเรียกอะไรเลนในฮะ
เออจริงๆมันอาจจะมีชนเฉียวชนตายกันบ่อยแต่เรา
คือถ้าชนจะตายอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนเราไม่
ก็ ไม่ได้อยู่กับไซต์เราไม่เห็นนะ
โอ้เอาบุญถาวรก็ปิด กันหมด แต่นี่คือบรรยากาศนะครับผม
อาอู้
ให้ได้เห็นกัน
อาอู้